สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่นิวข่าวเที่ยงประจำวันเสาร์ที่ 11 มีนาคม 2560 ทางนิวทีวีช่อง 18 นะครับ วันนี้อยู่กับเรา 2 คน คุณกิติมาธารารัตนกุล และผมพงศธรลอตระกูลนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีประเด็นข่าวมากมายที่เกิดขึ้นนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องของวัดพระธรรมกาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็ต้องบอกว่าทาง DSI รักษาคำพูดนะคุณพงศธร
ยังไงครับ
5 วันจบไง
5 วันจบ
จบไหม
จบจริงๆ คือจบแบบที่หลายคนก็ยังงงอยู่ว่านี่คือจบแล้วจริงๆใช่ไหม
<laughs> ค่ะ จบสำหรับปฏิบัติการในการเข้าไปตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
เอ๊ะผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้ท่านรองนายก
ค่ะ
พลเอกประวิตรเคยบอกไว้ว่าต่อให้ต้องตรวจค้น1 ปี
ก็ต้องทำ
ก็ต้องทำ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะแต่นี่แป๊บเดียวนี่ก็เลิกไปแล้วนะครับ
5 วัน 5 วันหยุดปฏิบัติการในการตรวจค้นแต่ไม่หยุดในการที่จะดำเนินคดีกับพระธรรมชโยแล้วก็รวมถึงพวกด้วยใช้คำนี้ได้เลยคุณพงศธร
ครับ ใช่ครับ
ยังมีพวกอยู่แล้วก็รวมถึงขั้นตอนทางการสงฆ์หลังจากที่พระสองรูปที่เป็นกำลังหลักสำคัญของธรรมกายก็คือพระธรรมชโยกับพระทัตตชีโวนั้น
ครับ ครับ
ถูกถอดสมณศักดิ์ออกแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ขั้นตอนในการที่จะสึกเพราะว่าปาราชิกจะต้องดำเนินการอย่างไรเมื่อวานนี้ก็มีการประชุมนะคะที่ประชุมมหาเถรสมาคมนั้นก็มีมติออกมาเดี๋ยวมาไล่เรียงกันเพราะว่าวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะยุติปฏิบัติการในการค้นหานะแต่ว่ายังคงมาตรา
ครับ ครับ
44 เอาไว้อยู่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจบางส่วนเนี่ยปฏิบัติการอยู่แต่ว่าก็ค่อนข้างจะผ่อนคลายกว่าทุกวันที่ผ่านมานั่นแหละ
ครับ ก็ยังไม่ทิ้งซะทีเดียวยังคงมีรึงกำลังอยู่บ้างนะครับคุณผู้ชมก็ยังสามารถที่จะส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกับเราถึงประเด็นข่าวต่างๆได้นะครับทางหมายเลข
ถูกต้องค่ะ
SMS ของเราที่ 4825118 นะครับหรือว่าจะบอกถึงเรื่องราวสภาพอากาศก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วงนี้พายุฤดูร้อนก็เริ่มจะมาแล้วนะครับรวมถึงเรื่องของภัยแล้งก็ใกล้เข้ามาแล้วด้วยสำหรับประเทศไทยของเรานะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ มีหลายข่าวให้ต้องติดตามนะคะแต่ว่าไปกันที่ประเด็นสำคัญก่อนเลยประเด็นของวัดพระธรรมกายแล้วก็ DSI ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทั้ง
ครับ
DSI กับ วัดพระธรรมกายเนี่ยเป็นคู่ขัดแย้งจริงคือพระธรรมชโยนะจากคดีฟอกเงินในคดีสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์
ใช่ครับ
DSI ใช้มาตรา 44 แล้วก็มีการปูพรมเข้าไปเพื่อจะนำตัวผู้ต้องหาไปส่งฟ้องนั่นเองแต่ว่าล่าสุดนะคะบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านของอธิบดี DSI นั้น ประกาศเลยนะคะว่าจะยุติการเข้าไปตรวจค้นวัดพระธรรมกายบรรยากาศช่วงกลางคืนเนี่ยเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจก็ถอนกำลังออกจากบริเวณรอบวัดพระธรรมกายนะคะเปิดสัญญาณโทรศัพท์แล้ว
ครับ
คุณพงศธร
อินเทอร์เน็ตด้วย
ใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
หลังจากที่ DSI แถลงยุติอย่างที่บอกไปใช่ไหมคะแล้วก็ เปิดให้ประชาชนลูกศิษย์วัดและพระสงฆ์ที่จะเข้าไปปฏิบัติธรรมในวัดพระธรรมกายเนี่ยเข้าไปในตอนเช้าได้
ก็คือสามารถกลับเข้าไปได้ตามปกติแล้ว
ใช่ค่ะใช่แต่ก็ยังมีการตรวจมีการอะไรอยู่บ้างนะคะคุณพงศธร
ครับ ครับ
ตลาดกลางคลองหลวงมีเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจอยู่ประมาณ20นายนะคะ
ครับ
แล้วก็มีลูกศิษย์บางกลุ่มเนี่ยนอนเฝ้าข้าวของอยู่แล้วก็นอนในเต็นท์ก็จะมีเต็นท์ด้วยนะก็นอนกันอยู่
ใช่ครับ จะเป็นจุดที่เขาทำกิจกรรมกัน
ใช่ค่ะ
จะมาสวดมนต์กันมาทำบุญตักบาตรกันที่ตลาดกลางคลองหลวงเนี่ยคนที่ลำบากใจคือป้าเชงใช่ไหม
ค่ะ มาเจ้าของตลาด
ครับ
ป้าเชงอีกส่วนหนึ่ง
อ๋ออีกส่วนหนึ่ง
เจ้าของตลาดก็เดี๋ยวคงจะกลับมาเป็นปกติแล้วล่ะ
ครับเจ้าของตลาดนะ ครับ
ช่วงเช้าที่ตลาดกลางคลองหลวงนะคะพระเณรบิณฑบาตตามปกติแต่ว่าประชาชนน้อยนะคะคาดว่าส่วนใหญ่ก็ไปตักกันในวัดเลยนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ให้เข้าออกในวัดได้แล้วนี่
ครับ อนุญาตแล้ว
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ส่วนทางด้านพันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองอธิบดี DSI มีการแถลงผลการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายเขาเข้าไปตั้งแต่เมื่อ 16 กุมภาพันธ์หลังวาเลนไทน์ 2 วันนะคะ
ครับ
รวมทั้งหมดจนถึงเมื่อวานนี้ที่ยุติการเข้าไปตรวจค้นเนี่ย 23 วันด้วยกัน
โอ้ตอนนี้เราก็แทบจะไม่ได้นับวันนะแต่ก็รู้สึกว่าเวลามันแป๊บเดียวนะฮะ 23 วันแล้ว
มันแป๊บเดียวแต่ว่าเราว่าแป๊บเดียวแต่ว่าทางพวกธรรมกายพวกลูกศิษย์อาจจะมองว่านานเป็นเดือนเป็นปีเลยก็ว่าได้
ครับ หรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ที่ไปปฏิบัติหน้าที่เองก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็เมื่อวานนี้เนี่ย DSI เองไปตรวจค้นทั้งหมด 3 โซนด้วยกัน
ครับ
โซน A โซน B นะคะแล้วก็โซน D Doc นะจริงๆแล้วโซน A คือโซนวัด196 ไร่130 ไร่แล้วก็โซน
ครับ
D คืออาคารบุญรักษาไง
เมื่อวานที่เข้าไปตรวจกัน
ตรงนั้น ถูกต้องค่ะ
พื้นที่วัดพระธรรมกายโดยรวมเนี่ย 3,000 กว่าไร่ ถ้าจะให้ตรวจทุกซอกทุกมุม
ค่ะ
คงจะเป็นไปไม่ได้
ใช่ก็ต้องแบ่งกันเข้าไปทยอยเข้าไปนะคะก็เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจจริงๆไม่ใช่ตรวจครั้งแรกนะสามสถานที่ที่พูดไปเนี่ยจริงๆตรวจมาก่อนหน้านี้แล้วเมื่อวานเข้าไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง
กว้างใหญ่ขนาดนี้ใช่ครับ ครับ ทยอยไป ครับ
ตรวจอาคารภายในวัดรวมตลอดระยะเวลา 23 วันไม่พบตัวของพระธรรมชโยและเผยว่าพระธรรมชโยเป็นผู้หลบหนีหมายจับนะคะอายุความ 15 ปีนะคะอายุความ
ครับ
15 ปีเจ้าหน้าที่สืบสวน DSI และสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจัดชุดติดตามนะคะแล้วก็ประสานไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเพื่อจะได้ตรวจสอบแต่เบื้องต้นถ้าเกิดเป็นช่องทางปกติเนี่ยยังไงก็ไม่พบคุณพงศธรตรวจยังไงก็ไม่พบนะคะช่องทางออกนอกประเทศทางช่องปกติไม่พบ
ครับ ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีการเฝ้าระวังตรงนี้อยู่นะคะแล้วก็ขอให้พระธรรมชโยนั้นเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมมาต่อสู้คดีในชั้นศาลเอ๊ะแล้วถ้าเกิดไม่มีการตรวจค้นแบบนี้แล้วมาตรา 44 ยังจะคงไว้ไหมทางด้านของอธิบดีไพศิษฐ์ก็บอกว่าจะเสนอรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมให้พิจารณายกเลิกมาตรา 44 ควบคุมพื้นที่วัดพระธรรมกายด้วยค่ะ
ครับ
ทางคณะกองอำนวยการร่วมเองยังอยากวิงวอนให้พระธรรมชโยท่านเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะฮะผิดถูกต้องว่ากันในชั้นศาลนะฮะเจ้าหน้าที่ทำตามหน้าที่นะฮะเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่มานั่งที่นี้เนี่ยไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับหลวงพ่อธรรมชโย เจ้าหน้าที่มีหน้าที่ต้องทำตามกฎหมายต้องรักษากฎหมายบ้านเมืองนะฮะต้องอยู่ได้เพราะว่ากฎหมายต้องมีมาตรฐานเดียวกันผู้กระทำผิดก็ต้องไป พิจารณาคดีในศาลนะฮะผิดถูกก็ต้องไปว่าในศาลถ้าเหตุการณ์กลับสู่สภาพเดิมแล้วทางเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนพิเศษเองก็ทำเรื่องเสนอท่านรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมเพื่อขอยกเลิกนะฮะแล้วก็ท่านรัฐมนตรีก็เสนอทางคสช.นะฮะที่ตอนมาเนี่ยเราก็ขอตามดับชั้นขึ้นไปนะเหตุผลตามจำเป็นในการขอนะเนื่องจากที่เราได้ดูพิจารณาแล้วเนี่ยมันมีเหตุผลตามจำเป็นในการขอดังนั้นการเลิกเนี่ยเมื่อทุกอย่างกลับสู่สภาพปกติแล้วเนี่ยก็จะขอเลิกไปตามดับชั้นครับผม
ทั้งนี้ตั้งแต่เมื่อตรวจค้น 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มีคดีอาญาทั้งหมด 43 คดี แต่ว่ามีบุคคลที่ถูกออกหมายเรียกเนี่ย 316 คนนะ มารายงานตัว 80 คนค่ะ
ครับส่วนด้านพระเทพรัตนสุธีครับเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีก็ระบุนะครับว่าคณะสงฆ์ให้ความร่วมมือกับ DSI ในการปฏิบัติหน้าที่โดยเป็นครั้งแรกที่มีพระวิญญาธิการหรือว่าตำรวจพระมาช่วยเจ้าหน้าที่ในการตรวจค้นแล้วก็ได้รับรายงานว่าไม่พบบุคคลตามเป้าหมายพร้อมกับยืนยันว่าพระสงฆ์ไม่ได้อยู่เหนือกฎหมายโดยอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญแล้วก็ต้องปฏิบัติตามพระวินัยอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับขณะที่พลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็กล่าวถึงการดำเนินคดีกับพระธรรมชโยว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอศาลอนุมัติหมายจับพระธรรมชโยเพิ่มเติมอีกกว่า10หมายนะครับซึ่งการจะต้องอาบัติปาราชิกสึกจากความเป็นพระสงฆ์หรือไม่ไม่ว่าพระหรือฆราวาสทำผิดก็ต้องดำเนินคดีเช่นกันนะครับ แล้วก็หลังจากที่ DSI ออกแถลงการยุติปฏิบัติการตรวจค้นวัดพระธรรมกายก็ทำให้ชาวโซเชียลมีเดียเนี่ยที่เข้าไปเยี่ยมชมในเพจ Facebook ของ DSI
ค่ะ
ที่รอคอยความหวังว่าจะมีข่าวดีไหมจะได้พบกับบุคคลตามหมายจับไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายต่างก็ต้องผิดหวังแล้วก็วิจารณ์กันกว้างขวางเลยนะครับพร้อมกับชี้ว่าไอการทำแบบนี้เป็นการผลาญงบประมาณเล่น
อือฮึ ค่ะ
สร้างภาพตบตาประชาชนแล้วก็เป็นมวยล้มต้มคนดู
อืม ค่ะ
คำนี้ต้องจำไว้นะฮะคำนี้เหมือนเป็นคำใหม่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเหมือนกัน
จริงเหรอคุณแปลว่าคุณนี่เด็กรุ่นใหม่มากเลยนะ
มวยล้มต้มคนดู ใช่ <laughs> ผมว่าเกิดมายุคกามิกาเซ่แล้วนะฮะ
โอเคค่ะ
ครับขณะที่ความเคลื่อนไหวที่ประชุมมหาเถรสมาคมเกี่ยวกับการขอมติศึกพระธรรมชโยเมื่อวานนี้เนี่ย
ค่ะ
พันตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็เผยภายหลังการประชุมพร้อมกับปฏิเสธข่าวลือนะครับที่บอกว่าที่ประชุมมหาเถรสมาคมเนี่ยจะสามารถมีมติศึกพระธรรมชโย ไม่เป็นความจริง เนื่องจากมหาเถรสมาคมไม่ได้มีอำนาจเด็ดขาดเช่นเดียวกับเจ้าคณะปกครอง ซึ่งขั้นตอนการดำเนินการในครั้งนี้ไม่สามารถที่จะระบุกรอบเวลาได้ โดยต่อไปจะเสนอเจ้าคณะใหญ่ให้ใช้กฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 21 เพื่อดำเนินการต่อไปก็หลังจากที่ประชุมกันเมื่อวานนี้นะครับระหว่างมหาเถรสมาคมกับสำนักงานพระพุทธศาสนา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็คุยกันแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้เจ้าคณะใหญ่หนกลางเนี่ยเป็นผู้พิจารณาถอดถอนสมณเพศหรือว่าเป็นการดำเนินการศึกต่อไปนั่นเองครับ
ใช่ค่ะก็ศาลปกติยังต้องมี3ศาลศาลพระก็เช่นเดียวกันต้องมีคนตั้งเรื่องไป3ศาลเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
และขณะนี้บรรยากาศที่วัดพระธรรมกายจะเป็นอย่างไรกันบ้างเราจะไปติดตามกับผู้สื่อข่าวของเราคุณเบญจลักษณ์เจริญศักดิ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณเบญจลักษณ์ครับ
ค่ะคุณพงศธรคุณกิติมาคะบรรยากาศโดยรอบวัดพระธรรมกายในวันนี้นะคะหลังจากที่ DSI ประกาศยุติการเข้าค้นวัดพระธรรมกายก็ทำให้สถานการณ์โดยรอบดูคลี่คลายขึ้นค่ะมีการรื้อสิ่งกีดขวางรวมถึงข้าวของต่างๆที่มีการขัดขวางเจ้าหน้าที่โดยรอบวัดออกไปแล้วนะคะซึ่งการเข้าออกวัดณขณะนี้เองก็มีลูกศิษย์และพระสงฆ์เดินทางเข้าออกวัดอย่างต่อเนื่องค่ะ บรรยากาศโดยรอบวัดพระธรรมกายในวันนี้นะคะคลี่คลายขึ้นค่ะที่ตลาดกลางคลองหลวงเองก็ที่ตลาดกลางคลองหลวงนะคะที่เคยมีการชุมนุมรวมตัวของลูกศิษย์และพระสงฆ์เพื่อค้านมาตรา 44 มีการเดินทางกลับกันตั้งแต่เมื่อวานนะคะหลังจากที่ DSI ประกาศยุติการค้นวัดพระธรรมกายทำให้ในวันนี้นะคะมีการเก็บกวาดพื้นที่บริเวณในตลาดและหลังตลาดที่ก่อนหน้านี้ได้กางเต็นท์และขึงสแลนในพื้นที่ซึ่งการเข้าออกนะคะไม่มีการตรวจตราแต่ยังคงมีกำลังเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัย โดยตัวแทนพระสงฆ์วัดพระธรรมกายค่ะที่มาดูแลการเก็บกวาดพื้นที่นะคะก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่าในวันนี้ลูกศิษย์วัดพระธรรมกายได้ออกมาช่วยกันรื้อเต็นท์และเก็บข้าวของเพื่อเตรียมกลับเข้าวัดส่วนเต็นท์บางส่วนที่เช่ามานะคะก็จะส่งคืนเจ้าของขณะเดียวกันก็ระบุอีกว่าแม้ DSI จะประกาศยุติการค้นวัดพระธรรมกายแต่ยังคงมีมาตรา 44 ไว้จึงทำให้สถานการณ์ที่ดูเหมือนจะผ่อนคลายก็ยังทำให้มีความกังวลอยู่ค่ะ ส่วนที่บริเวณประตู 5 และ 6 นะคะซึ่งแต่เดิมมีการปิดกั้นรั้วด้วยรั้วเหล็กและสแลนค่ะก็ได้มีการรื้อออกและเปิดให้ลูกศิษย์และพระสงฆ์เข้าออกกันได้ตามปกติโดยยังมีเจ้าหน้าที่นะคะที่ยังคงกำลังดูแลประมาณ 30 นายโดยไม่มีการตรวจตราค่ะขณะเดียวกันระหว่างการเก็บกวาดพื้นที่นะคะก็พบว่ามีพระสงฆ์ซึ่งเป็นพระลูกวัดพระธรรมกายค่ะได้นำเหรียญรูปเหมือนพระพุทธรูปมาแจกจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนภาค 3 จังหวัดยโสธรที่เตรียมเดินทางกลับพื้นที่ด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะที่บริเวณประตู 7 ซึ่งเป็นประตูหลักของวัดนะคะมีรถเข้าออกกันได้ตามปกติแต่ยังพบว่ามีการเปิดประตูทางเข้าเพียงประตูเดียวค่ะแต่ก็ขยายความกว้างนะคะให้รถสามารถสวนทางกันได้และยังคงกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลและอำนวยความสะดวกด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 1นะคะมีการประชุมของเจ้าหน้าที่ DSI และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นการประชุมเพื่อสรุปสถานการณ์และผลการปฏิบัติงานของเมื่อวานหลังจากที่มีการยุติการตรวจค้นวัดพระธรรมกายค่ะโดยรองโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะเปิดเผยว่าการดูแลพื้นที่วัดพระธรรมกายยังคงมาตรา 44 ควบคุมพื้นที่ของวัดพระธรรมกายค่ะเพื่อป้องกันมือที่ 3 เข้าก่อเหตุวุ่นวายและรักษาความปลอดภัยซึ่งหลังจากนี้นะคะจะมอบหมายให้ผู้บังคับการจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติควบคุมพื้นที่วัดพระธรรมกายส่วนการตึงกำลังรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตามจุดต่างๆพื้นที่รอบวัดพระธรรมกายนะคะจะมีการปรับลดกำลังเจ้าหน้าที่ให้เหมาะสมตามสถานการณ์แต่ก็ยังคงเข้มงวดการดูแลรักษาความปลอดภัยค่ะซึ่งหลังจากนี้นะคะ การจะเป็นเรื่องของการข่าวของเจ้าหน้าที่ในการติดตามตัวเพื่อจับกุมผู้ต้องหาหลบหนีตามหมายจับเนื่องจากผลการตรวจค้นวัดพระธรรมกายไม่พบพระธรรมชโยจึงคลายข้อสงสัยว่าพระธรรมชโยสามารถเคลื่อนย้ายหลบหนีได้ไม่ได้อาพาธอย่างที่ทางวัดกล่าวอ้างก่อนหน้านี้ค่ะโดยอายุความตามหมายจับคดีสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ก็ยังคงเหลืออายุความอีกประมาณ10 ปีค่ะ
ในการปฏิบัติหลังจากนี้ไปก็จะเป็นเรื่องของการข่าวนำนะครับเรื่องการข่าวนำการปฏิบัติเป็นหลักนะครับแต่ส่วนการรักษาดูแลในส่วนพื้นที่เนี่ยก็ยังคงมีความจำเป็นอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะมีการปรับกำลังให้เหมาะสมนะครับ
อือฮึ
ครับ
ซึ่งกำลังที่ว่าปรับเนี่ยก็คือมีการปรับให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์โดยการลดกำลังจำนวนหนึ่งอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็ในภาพรวมครับมีทุกรูปแบบเรื่องของจำนวนคนส่วนหนึ่งเรื่องของ รูปแบบการปฏิบัติก็ด้วยนะครับโดยเฉพาะในบริเวณวัดเนี่ยก็มีการอนุญาตให้สามารถจะเข้าไปประกอบศาสนกิจได้ตามปกตินะครับ
โดย
ค่ะและขณะนี้เองนะคะลูกศิษย์และพระสงฆ์วัดพระธรรมกายก็ยังมีการทยอยเดินทางเข้าวัดกันอย่างต่อเนื่องค่ะขณะเดียวกันสัญญาณโทรศัพท์มือถือที่บริเวณโดยรอบวัดพระธรรมกายณขณะนี้สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วค่ะคุณพงศธรคุณกิติมาคะ
ค่ะขอบคุณคุณเบญจลักษณ์นะคะสบายใจแล้วเพราะว่าถ้าเคยคุยกับคุณหมอมโนเนี่ยบอกว่าลูกศิษย์เนี่ยจะใช้วิธีการส่งโซเชียล
ครับ ครับ อืม
แต่ไม่ใช่ว่าพอสัญญาณใช้ได้แล้วส่งได้เหมือนเดิมจะบิดเบือนอะไรได้ยังไงก็ไม่ได้นะคะผิดพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
ครับ อืม ใช่ครับ ถูกต้องครับก็ต้องระมัดระวังกันด้วยใน